เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดมานานมากแล้วค่ะ แต่ว่าไม่สามารถดึงดูดได้ต่อเนื่องได้ ไอ้คำว่าต่อเนื่องเนี้ยค่ะ เพราะว่าเราอะค่ะไม่สามารถที่จะวางใจได้ หลายคนเรียนรู้กฎเรื่องนี้มานานมาก แต่พอไปใช้ชีวิตอะเราไปใช้ชีวิตในโหมดของไล่ล่า มันจะมีโหมดไล่ล่ากับการดึงดูด พอเราไล่ล่าค่ะ มันทำให้เราอะยิ่งเหนื่อยมาก แล้วก็ผลลัพธ์อะมันไม่เกิด แต่จากประสบการณ์นะ สอง ปีที่ฟ้าได้ลองสิ่งนี้กับตัวเอง แล้วก็ลองสิ่งนี้กับนักเรียนหลายๆคนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาที่เราอยู่ในเลนดึงดูดนะคะ ทุกอย่างมันจะดูแบบง่าย เราสามารถใช้ชีวิตสมดุลไปด้วย ตอนนี้ฟ้าก็ยังเป็นหมอฟันอยู่ ในขณะที่ฟ้าก็ได้ออกมาทำออนไลน์ใช่ไหม แล้วก็ได้มาเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟ้าก็ยังมีเวลาให้ลูก มีเวลาให้กับครอบครัว ในขณะเดียวกันน่ะ ฟ้าก็ยังสามารถดึงดูดรายได้จากธุรกิจอ่ะ เจ็ดหลักทุกเดือน และสิ่งเนี้ยมันคือการที่เราอะค่ะ ค่อยๆ shift หรือว่าการเปลี่ยนเลนจากไล่ล่าเป็นดึงดูด เปลี่ยนการเป็นของเรา และในวิดีโอเนี้ยฟ้าจะพาทุกคนค่ะ ไปเปลี่ยนเลนพลังงาน จากไล่ล่าเป็นดึงดูดแบบไม่มโน คือทุกคนสามารถเอาไปทำได้เลย และทำให้เกิดผลลัพธ์จริงๆของเราได้เลยทันทีค่ะสวัสดีเจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ฟ้าจะพูดถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ตลอดเลยที่ฟ้าได้ทำคอร์สออนไลน์ แล้วก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์กับทุกคนนะคะ มันจะมีคำถามตลอดเลยว่าหมอฟ้าทำยังไงดี คือรู้สึกว่าเราอะวางใจไม่ได้ หรือว่าดึงดูดได้นะ บางทีใช้คอร์สฟรีอะก็สามารถดึงดูดได้หกหลักเจ็ดหลักและ แต่ว่าสิ่งนั้นอะมันไม่สามารถเกิดขึ้นต่อเนื่องได้ keyword ของวิดีโอนี้นะที่ฟ้าตั้งใจมาเล่าให้ทุกคนฟังก็คือว่าความต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าความต่อเนื่องอะค่ะ มันเป็นการขยับการเป็นของเรา เออ คือสมมุติว่าเราโชคดีหนึ่งอันอะมันเหมือนเราแบบถูกหวยหนึ่งใบอะ เออ แล้วหลังจากนั้นเราอาจจะกลับไปเงินหมด แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมใช่ปะ อันเนี้ยคือ miracle หรือว่าปาฏิหาริย์หนึ่งครั้ง แต่ว่าการที่เราดึงดูดต่อเนื่องอะมันคือการเปลี่ยนการเป็นของเรา เช่น เราไปมีความรู้ เราสามารถนำความรู้เนี้ยหาเงินของเราอะได้แบบต่อเนื่อง keyword ของการเปลี่ยนเลนพลังงานคือความต่อเนื่องค่ะฟ้า introduction ก่อน เวลาที่เราพูดถึงกฎแรงดึงดูดอะค่ะ มันคือการที่เหมือนเราส่งสัญญาณ เออ เหมือนเราส่งสัญญาณออกไป ตัวเราเนี่ยมันมีความคิดใช่ไหม มันมีความรู้สึก ไอ้ความคิดความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ มันถูกส่งออกไปตลอดเวลา สังเกตไหม ทำไมแฟนเราที่นั่งงอนอยู่ในรถอะ เราถึงสามารถเซนส์หรือว่าสัมผัสได้ เพราะว่านอกจากคำพูดที่มนุษย์สื่อสารหากันนะคะ เราก็ส่งพวกความคิดหรือว่าความรู้สึกนี้ออกไปนี่แหละ และไอ้สิ่งเนี้ยไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาความอยากสิ่งที่เราต้องการมันก็ถูกส่งออกไปเหมือนกันค่ะทุกคน พอไปส่งไปปุ๊บอะ ในโลกของเราอะค่ะ มันก็มีคลื่นความถี่ของเขาอยู่แล้ว แม้ว่าเราจะมองไม่เห็น ทุกคนนึกถึงแบบเราไปจูนคลื่นวิทยุอะค่ะ เออ เห็นปะ เราไม่เห็นตัวคลื่น แต่ทำไมเราได้ยินเสียงจากคลื่น เอฟ เอ็ม เพราะว่ามันไปถูกจูนติด พอจูนติดปุ๊บ มันก็เกิดเสียง ถ้าเราไปจูนติดปุ๊บอะ มันก็คือกลายเป็นแบบเงินทอง กลายเป็นวิถีชีวิตที่เราต้องการ กลายเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นแรงปรารถนาที่เราต้องการ อันนี้คือภาพรวมของกฎแรงดึงดูด ทีนี้ทุกคนดูอันนี้ค่ะ อันนี้คือ emotional guidance scale ที่ฟ้าขึ้นตลอดเลย ทุกคนจะเห็นภาพชัด หมายความว่าวันนี้ค่ะ ตัวเราอ่ะ มันคือเราต้องกลับมาดูว่าเราอะค่ะ อยู่ในระดับไหน ทุกคนดูนะ เวลาที่เราอยู่ในความกลัว หรือว่าความที่เราอยากมันคือ หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันก็เลยทำให้เราได้ในระดับนั้น กฎของแรงดึงดูดอะค่ะ เราอะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เราได้ในสิ่งที่เราเป็น หรือว่าเราได้รับในสิ่งที่เราคู่ควรหรือว่าเสมอเราเท่านั้น วันนี้ค่ะ เราก็เลยต้องกลับมาเช็คว่าเราต้องดูแล้วก็มองเห็นรอบๆตัวเราอะ ถามว่าเราเป็นอยู่ในระดับไหน สิ่งที่เราเป็นก็คือวิถีชีวิตที่เรามีตอนเนี้ย เงินที่มันอยู่ในธนาคารตอนนี้ หนี้ที่เราถืออยู่ตอนนี้ ความสุขที่เรามีในชีวิตตอนนี้ค่ะ สิ่งที่เรามีณตอนนี้คือร่องพลังงานของเรา ภายในสะท้อนโลกภายนอกเสมอนะคะ และพลังงานเขาไม่เคยโกหก วันนี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเลเวลไหน ไม่ว่าเราอยู่ในระดับไหน ฟ้าจะพาทุกคนไปชิฟว่า เฮ้ย เรารู้แล้วว่าว่าเราอยู่ในระดับเนี้ย แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนเลนพลังงานอะได้ยังไงนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยน ฟ้าอยากพาทุกคนไปดูไอ้คำว่าการเป็นการเป็นที่ฟ้าพูดถึงเนี่ย มันคืออะไร เวลาที่ฟ้าบอกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนโลกข้างนอกผ่านกฎแรงดึงดูดอะค่ะ เราต้องมาเปลี่ยนที่ความคิด เคยได้ยินไหมคะว่าเออ ถ้าเราอยากเปลี่ยนอะไรให้กลับมาเปลี่ยนความคิด ทุกคนสังเกตไหม หรือว่าเคยสงสัยไหมว่าทำไมความคิดที่มันจับต้องไม่ได้อะ มันถึงมีอิทธิพลถึงขนาดแบบเปลี่ยนชีวิตคนคนนึงไปได้ขนาดนั้น วันนี้ฟ้าจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่าความคิดของเราอะค่ะทุกคน มันเกี่ยวข้องกับสมอง วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนไป rewire rewire ก็คือการเปลี่ยนแปลงสมองค่ะ re แปลว่าการทำใหม่ wiring คือการเชื่อมกัน เพราะว่าสมองเขาเป็นแบบนั้น ทีนี้ทุกคนดูแบบนี้นะ เวลาที่เราได้รับอะไรมา ทุกคนเห็นฟ้าใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงฟ้าใช่ไหม มันจะเหมือนกับเป็นกระแสประสาทอะค่ะ ที่ไหลเข้ามาสู่ร่างกายของทุกคน หรือว่าเข้าไปในแบบสมอง ทีนี้เวลาที่เขาลันเข้าไปในสมองเนี่ย สมองเขาจะมีการแบบมีเส้นประสาทที่เขาเชื่อมกันอยู่เวลาที่เส้นประสาทเวลามีสัญญาณเข้ามาค่ะ เขาจะคุยกันแล้วเขาก็จะเชื่อมกัน เขาจะเรียกกระบวนการนี้ว่าเป็นกระบวนการไซแนป พอทีเนี้ยสิ่งที่เราเห็นซ้ำๆเกิดขึ้นซ้ำๆอะค่ะ มันก็เลยเกิดการคุยกันแล้วก็เชื่อมกัน คุยกันแล้วก็เชื่อมกัน พอมันทำแบบนั้นซ้ำๆอะค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าเป็น hard wire hard คือแข็ง เออ wiring คือมันเชื่อมกันจนแข็งไปแล้วอะค่ะ เคยเห็นแบบอะไรที่มันพันกันจนมันเป็นแบบเป็นก้อนไปแล้วไหมเออ คือแบบนั้นนะคะ พอทีเนี้ยสิ่งเนี้ยก็เลยเกิดเป็น automatic หรือว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นซ้ำๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมาตอบคำถามว่าทำไมสิ่งที่เราคิดอะมันเกี่ยวข้องกับตัวเรามากขนาดนั้น เพราะสิ่งที่เราคิดอะค่ะนำมาสู่สิ่งที่เรารู้สึก สิ่งที่เรารู้สึกนำมาสู่การลงมือทำ เราจะลงมือทำตามความรู้สึกหรือว่าความเชื่อของเราค่ะ และเมื่อเราลงมือทำซ้ำๆ สิ่งนั้นจะกลายเป็นนิสัย และเมื่อเกิดนิสัยเกิดขึ้นซ้ำๆ จะกลายเป็นบุคลิกภาพ และบุคลิกภาพนั้นจะกลายเป็น เดสตินี หรือว่าโชคชะตาค่ะ สิ่งที่เราได้รับตอนนี้เท่ากับโชคชะตาของเราในตอนนี้ เท่ากับการเป็นหรือว่าร่องสัญญาณของเราในวันนี้ แต่มันเริ่มจากความคิดเล็กๆ ความคิดหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นวันเดียวจะไม่ส่งผลกับทุกคนเลย แต่ถ้าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นซ้ำๆ มันจะกลายเป็นโชคชะตา และมันคือสิ่งที่กฎแรงดึงดูดทำงานซ้ำๆ และทำงานให้เราอย่างอัตโนมัติค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าฟ้าสรุปให้ทุกคนฟังง่ายๆอ่ะ สิ่งที่เราเป็นตอนเนี้ย เพราะเราอ่ะเสพติดอารมณ์และความรู้สึก สิ่งที่เรารู้สึกตอนนี้ เอาจริงๆ เมื่อเทียบกับเมื่อวานนะคะ เราคิดเหมือนเดิม เรารู้สึกเหมือนเดิม มันก็คือรันออโต้ความรู้สึกเดิมอะค่ะ ซ้ำๆ ก้อนเราตอนนี้ การเป็นของเราตอนนี้ เท่ากับความรู้สึกที่เราเสพติดในตอนนี้ ทุกคนเห็นอันนี้ไหมคะ อันนี้นะคะ มันเหมือนกับชีวิตของเราอะค่ะ ที่มันอยู่รางเหมือนเดิม ถ้าวันนี้ฟ้าหมุนหนึ่งครั้งมันจะรันเหมือนเดิมค่ะ และถามว่าพรุ่งนี้ถ้าเราตื่นมาเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะค่ะ เราเดินเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง มันจะเดินในร่องเดิม สิ่งนี้เหมือนกับสมองเลย สิ่งที่เราตื่นขึ้นมารู้สึกซ้ำๆ ทำซ้ำๆอะค่ะ มันเหมือนรถไฟอันเนี้ยที่มันวิ่งในลานเดิม แล้วใช้ชีวิตเหมือนออโต้ไพลอตที่รันเหมือนเดิม แล้วก็เสพติดความรู้สึกเดิมอันนี้ทุกคนเห็นภาพไหมคะ ทีนี้คำถามก็เลยอยู่ว่า แล้วไอ้อารมณ์ที่เราเสพติดนั้นน่ะ มันเป็นอารมณ์แบบไหน ทุกคนดูอันนี้นะ อันเนี้ยจาก Emotional Guidance Scale อะค่ะ มาจาก ดอกเตอร์ Joe Dispenza นะคะ คือเขาเอาอารมณ์เนี่ยมาแยกออกเป็นสองฝั่ง ข้างล่างเป็นอารมณ์ของการไล่ล่า เป็นอารมณ์ของการที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องสู้หรือหนีตลอดเวลา จะต้อง flight or flight mode ตลอดเวลา อันข้างบนนะคะ มันเป็นโหมดของการดึงดูด ทุกคนสังเกต วันเนี้ยขอให้ทุกคนลองค่อยๆสังเกตอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แค่เราไปถ่ายโซเชียลมีเดีย หรือเราออกไปใช้ชีวิต เราออกไปดูข่าวอะ ทุกสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะคะ เขาพาทุกคนเข้าสู่ความกลัว ทำให้เราเข้าสู่ความอยาก ทำให้เราแบบอยู่ในโซนล่างตลอดเลยอะค่ะ เราก็เลยไปเสพติดอารมณ์เหล่านี้ คำถามก็คือ เออ ก็เราอยากวางใจอะ เราอยากชิฟสู่เลนของการดึงดูดอะ คุณลองไปดูอารมณ์ของการดึงดูดข้างบนนะคะ อารมณ์แห่งความรัก อารมณ์ของความปิติ อารมณ์ของความแบบจอย หรือว่าสงบสุขอะ คำถามก็คือว่าอารมณ์เหล่านี้ที่เราอยากที่จะชิฟขึ้นอะ วันนี้เราได้มีความรู้สึกเหล่านี้แล้วหรือยัง เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะ กฎทางพลังงานอะเขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้รับรู้ผ่านภาษา เขารับรู้ผ่านความรู้สึก เราอยากจะชิฟขึ้นก็จริงอะ คำถามก็คือว่า แล้วเรารู้สึกอารมณ์เหล่านี้ได้หรือยัง มันเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของเราบ้างไหม คำถามคือ แล้วถ้าเราจะให้ความรู้สึกอารมณ์เหล่านี้ค่ะ มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา เพื่อชิฟเราเข้าสู่เลนของการดึงดูดอะ เราจะต้องทำยังไง อันนี้จากประสบการณ์ของฟ้านะคะ ฟ้าให้ขั้นตอนง่ายๆแบบ สาม ขั้นตอนที่ทุกคนสามารถเอาไปทำได้เลยนะ หนึ่ง คือการรู้ การรู้ตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะ อย่างถ้าวันเนี้ยเนี่ยทุกคนรันบนเส้นเนี้ยค่ะ เราใช้ชีวิตแบบ automatic อะ เราแบบไม่รู้อะ เราจะไม่ได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วอะเลนดึงดูดมันเป็นยังไง การรู้ตัวเป็น keyword สำคัญสำหรับการสร้างนะคะ ฟ้าแนะนำว่าเวลาเราทำอะไรอะ ให้เรารู้สึกว่าเรารู้ตัวว่าเราทำสิ่งนั้น เออ ตลอดเวลา ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมานั่งทำสมาธิแบบหลับตานะ แต่ล้างจานให้รู้ ขับรถให้รู้ เล่นกับลูกก็รู้ ฝึกที่จะทำอะไรทีละอย่างแล้วโฟกัสไปที่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าความเคยชินเนี่ยมันฟอร์มอย่างเงี้ยมา ยี่สิบสามสิบ ปี การที่เราจะสร้างสิ่งใหม่อะ มันคือความยาก และความยากนั้นอะ มันต้องใช้กำลังของจิตหรือว่ากำลังของใจ ทำไมตอนต้นปีอะเราจะลดลดน้ำหนักอะค่ะ มันแบบว่ามีไฟฉันไปประมาณหนึ่งเดือนอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเรากลับมาเป็นเหมือนเดิม มันมีแรงต้านค่ะ เออ คุณกำลังต่อสู้กับสิ่งที่มันเป็นคุณที่มันถูกฟอร์มมาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นการฝึกกำลังจิตทำอะไรให้รู้ตลอดอะค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และให้ทำไปโดยแบบตลอด ให้ฝึกสิ่งนี้เป็นอัตโนมัติค่ะสองค่ะ คือการเลือกความรู้สึกให้เกิดขึ้นผ่านการใช้ชีวิตค่ะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนอารมณ์หรือว่าความรู้สึกเนี่ย เราไม่ได้เปลี่ยนจากการที่นั่งเฉยๆ แล้วบอกฉันว่าแบบ เฮ้ย ฟ้ารู้สึกปิติ ฟ้ารู้สึกดีใจ เวลาที่คุณรู้สึกจอย รู้สึกสนุกอะ คุณรู้สึกผ่านอะไร ผ่านเหตุการณ์ค่ะ คุณรู้สึกผ่านประสบการณ์ใช่ไหมคุณอาจจะแบบไปเล่นกับหมา ไปวิ่งเล่นกับแมว แล้วทำให้คุณรู้สึกแบบสนุก หรือว่าไปลองเล่นเครื่องเล่นแล้วรู้สึกจอยอะ รู้สึก enjoy คุณต้องออกไปใช้ชีวิตเพื่อรู้สึกค่ะ คุณไม่สามารถนั่งอยู่ในห้อง แล้วบอกตัวเองว่ารู้สึกมีความสุขดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกไปอะ แล้วคุณอาจจะไปกอดแมวที่คุณรัก ออกไปแล้วคุณอาจไปแบบไปกอดพ่อกอดแม่ที่คุณแบบคิดถึงเขา ออกไปแล้วไปใช้ชีวิตไปยิ้มให้คนข้างบ้านอะ แล้วทำให้เรารู้สึกปิติ คุณต้องออกไปใช้ชีวิต การ manifest ที่ดีที่สุดคือการปรับการเป็น ปรับการเป็นต้องปรับผ่านวิถีชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นในการเลือกความรู้สึกเนี้ยก็คือว่าเวลาที่คุณออกไปใช้ชีวิตอะค่ะ ให้โฟกัสอารมณ์ในแดนของการดึงดูด ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความปิติ ความที่เรารู้สึกมีความสุข สนุกกับการใช้ชีวิต หรือว่าความรู้สึกสงบอะไรก็ตามแต่ที่เป็นโซนสูงอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกแบบนั้นให้ทุกคนกลับไปโฟกัสว่าเห็นไหมฉันรู้สึกแล้วนะ เพื่อให้เกิดการสร้างเส้นทางใหม่ในสมอง เห็นปะ มันเป็นจุดเริ่มต้น เราต้องรู้ก่อน รู้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทาง รู้แล้วสร้างร่องใหม่ ก็คือว่าพอมีอารมณ์ในเชิงของการดึงดูดปุ๊บ โฟกัสแล้วขยายค่ะ เพื่อสร้างเส้นทางใหม่ อันที่สามนะคะ ก็คือว่าทำให้สิ่งนั้นอะเกิดขึ้นซ้ำๆ เพราะว่าร่องคุณที่สร้างขึ้นมาค่ะ ที่มันกลายเป็นระบบอัตโนมัติอะ มันถูกสร้างมา ยี่สิบสามสิบ ปี คุณจะต้องสร้างระบบขึ้นมาใหม่ คือพาตัวเองไปรู้สึกโซนบวกแบบเนี้ย แล้วทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าเมื่อไหร่อะค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราขยับการเป็นนะ มันไม่ได้ทำวันนี้รวยพรุ่งนี้ มัน มันไม่ใช่ธรรมชาติค่ะ อันนั้นมันเป็นการแบบผิดธรรมชาติ แต่ทุกครั้งที่เราขยับขึ้นไปอะ ผลลัพธ์ในชีวิตเราอะ มันจะขยับตาม มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แบบโอ๊ยรวยเร็วหรืออะไรอะ แต่ว่ามันมั่นคง เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนการเป็นของเรา เพราะฉะนั้นอะ การที่เราจะเปลี่ยนสมองหรือว่าการรีวายอะค่ะ หนึ่งคือการรู้ตัว เออ รู้ตัวให้ได้เยอะที่สุด สอง คือการเลือกโฟกัสไปกับพลังงานหรือว่าความรู้สึกในโซนบวกที่จะพาเราอะเปลี่ยนจากเลนไล่ล่าเป็นดึงดูด และ สาม คือการทำสิ่งนั้นซ้ำๆค่ะ เพื่อให้กลายเป็นระบบหรือว่ากลายเป็นนิสัย กลายเป็นตัวตนใหม่ที่เปลี่ยนจากเลนของการไล่ล่าเป็นดึงดูด ซึ่งอันนี้ทุกคนสามารถเอาไปทำได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ฟ้าช่วยนะ ตอนนี้ฟ้าเปิดคอร์สใหม่อันนึงที่ชื่อว่า The Manifest Momentum นะคะ เป็นคอร์สออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนนะคะ เซตระบบที่พาทุกคนอะไปดึงดูดแบบอัตโนมัติเป็นคอร์สแรก และเป็นคอร์สเดียวที่ฟ้าดีไซน์ของการจัดการโลกภายนอก ก่อนหน้านี้ฟ้าพาทุกคนไปฝึกสมาธิหรือว่าจัดการเรื่องของ mindset จัดการเรื่องของโลกภายในเยอะมากค่ะ และเนี่ยเป็นคอร์สเดียว แล้วก็น่าจะเป็นคอร์สสุดท้ายของปีนี้ ที่ฟ้าพาทุกคนไปเซตระบบเลย เพราะว่าในการที่เราเซตระบบอะความยากมันคือมันมีแรงต้านเยอะจากสมอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะเซตสิ่งนั้นได้อะค่ะ มันต้องไปทางช่องว่างหรือว่าไปทางการแบบแฮกสมอง ซึ่งมีเทคนิคผ่านหลายอย่างมาก ที่จะทำให้ทุกคนนะคะสามารถเซตระบบอันเนี้ยได้ง่ายขึ้น และดึงดูดได้แบบง่ายขึ้น เร็วขึ้น ที่สำคัญก็คือสุดท้ายอะมันจะดึงดูดจากไลฟ์สไตล์ หรือว่าดึงดูดจากความเป็นเราอะเออ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ถาวรแล้วก็อยู่กับทุกคนตลอดค่ะ ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงโปรโมชั่น มันเป็นช่วงเปิดตัว มันเปิดด้วยราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งฟ้าจะคงราคาเนี้ยจนถึง สามสิบ พฤศจิกายน แล้ววันที่หนึ่งอะค่ะ มันจะถูกปรับเป็น หกพันเก้าร้อย ถ้าใครสนใจก็สามารถทัก ไลน์ แอดหาฟ้าได้เลยนะคะ